นักแสดงไปเรียก ท่านมีเวลาอีก10 นาทีครับเตรียมตัวได้เลยตอนนี้เป็นหน้าที่ของมังกร ลูกเจ้าพ่อเฮงเชียร์ครับทางด้านผลงานดีๆสิ่งไล่แห่งค่ายทำลายในบ้านสร้างสรรค์ผลงานตลอดครับรูปแบบของทางด้านมังกรทอง นี่นะครับถ้าบอกเอกลักษณ์ของลูกเฮงเชียร์ต้องดูครับปากยาวๆแบบนี้ของตำนานมังกรแต่ละคณะจะแตกต่างกันไปวันนี้มี3ตัวให้เลือก นะครับ นี่ครับเล่นแบบนี้เขาเรียกกดก้นหอยมาก่อนนะครับนี่ครับอยู่ในท่าทางของการแข่งขัน มังกรเก้ามงคล นะที่ผมเล่าให้ฟังแต่ไม่ได้เล่าที่นี่นะวันนี้เราดูตรงนี้นี่ครับเขากดแบบนี้เขาเรียกว่าท่าก้นหอยมันอยู่ในการชิงแชมป์นะครับของทางด้านการแข่งขันแต่ละครั้งนะมันมีความหมายบ่งบอกภาพตามตำนานของสิงโตถ้าบอกท่าทะยานฟ้าที่มังกรจะขึ้นสู่สวงสวรรค์นี่ครับโดนหลอกล่อโดยนาจาตำราของนาจากับตำราของมังกรคนละเล่มกันนะต้องอ่านให้ดีนี่นะครับกว่าจะมารวมกันได้ดีไม่ธรรมดาหลายกับหลายกัน เสียงตบมือให้ครับ ทีมงานมังกรครับลูกเจ้าพ่อเฮกเชีย นี่นะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งครับ การแสดงนะครับวันนี้ สามแบบนี้ครับแหมขยับมาครับหลอกล่อ สิ่งดีๆครับกับทางด้านทีมงานลูกเจ้าพ่อเฮกเชีย นี่ครับแหมขยับมาแม่ ผลงานดีๆกำลังใจดีๆครับมอบให้ กับทางด้านการแสดงครับแหมวันนี้ บอกเล่นแต่ละท่านะแต่เวลามันจำกัดครับอาจจะได้น้อยไม่เป็นไรครับแต่เราได้ชมผลงาน ความงามของทางด้านมังกรและสิ่งดีๆมอบให้ นี่นะครับเขาบอกว่าสิ่งดีๆมันต้องแข่งกับเวลาอยู่แล้วครับทางด้านคอนเสิร์ตเด่นชัยรออยู่แล้ว เวลาจับอยู่แบบนี้ นะครับ ทุกอย่างมีความหมายครับกับทางด้านการแข่งขันเหมือนกันครับที่เราจัดการแข่งขันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ก็จับเวลาแบบนี้เหมือนกัน นี่ครับถ้าบอกเราได้ดูสิ่งดีๆนะครับสร้างสรรค์ผลงานนะครับให้กับพี่น้องชาววัดบางน้ำชนก็ขอบคุณในห้างทวีชัยจริยาเอี่ยมอุดม และสิ่งดีๆที่มอบให้นะครับขอบคุณเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรที่ครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องเฮียสมศักดิ์นี่ครับในเรื่องการยกโบสถ์ผู้ชำนาญการนี่ครับยกโบสถ์อย่างเดียว นี่ครับแหม เอาละครับ ชมผลการการแสดงครับต้องขออภัยทางด้านเวลา นี่นะครับวางการให้ดีครับ ตอนนี้ลอดหัวลอดหางครับเป้สิงห์วีครูและทีมงานเทพาดำทุ่งใช้เวลาไป3 นาที 13 วินาทีแล้ว นี่นะครับ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับกับทางด้านการแสดง ขอบคุณทีมงานลูกเฮงเจีย นะครับลูกเจ้าพ่อเฮงเจียครับ ที่ได้สร้างผลงาน สิงห์ล้านของไทยท็อปไลน์ไดมอนด์อีกคณะหนึ่งครับนี่ครับ เขาบอกว่าการแสดง นะครับเพราะว่ายังมีคอนเสิร์ตนะครับเด่นชัย นะครับรอรับอยู่อีกความอลังการของท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับโดยนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับ วันนี้ ความตาการตาครับสิงโตกองยาวกระตั้ว และทางด้านมังกรถึง3ตัวครับ ขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดท่านรองเจ้าวาดพระภิกษุสงฆ์รูปนะครับและทางด้านคณะกรรมการครับพี่สาวที่แสนดี นี่นะครับก็ให้ความอนุเคราะห์กันนะครับขอบคุณทีมงานพี่ชัยพี่จุ๊บพี่เน่งนี่นะครับและ ท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ สิ่งดีๆครับสรรครับ เดี๋ยวโบสถ์แบบนี้สวยๆงามๆครับต้องเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนี้ ขอบคุณนะครับเฮียสมมิตรจริยะเยี่ยมพุทโธครับแม่มอบให้4 นาที 34 วินาทีแล้วครับ ตามเวลาครับ กับทีมงานลูกเจ้าพ่อเฮงเจีย นี่นะครับแม่ นี่นะครับพี่ใหญ่ผมเล่นอย่างนี้เลยนะเอาง่ายๆมองชัดๆนะครับ เราขยับกันมาง่ายๆครับไม่ต้องดูครับตรงไปตรงมาทางด้านเวลา นี่นะครับ กับตำนานของลูกเจ้าพ่อเฮงเจียครับวันนี้ นะสิ่งดีๆอาจจะมีสักนิดครับหมดเวลาครับขอเสียงตบมือ ใช้เวลา5 นาที 5 วินาทีครับ
ต่อไปเตรียมตัวนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับหมดเวลาแล้วครับ คณะต่อไปครับลูกพ่อโกเทพาทุกเตรียมตัวนะครับ
ต่อไปนะครับไปหาในห้างเลยครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งคารวะนะครับผู้ใหญ่ใจดีในห้างท็อปรายไดมอนด์ครับ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์โดยในห้างทวีชัยครับท่านดร.ทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมและทางด้านเฮียสมศักดิ์ตั้งสถาพรนี้ครับบริษัท TKH Engineering นะครับผู้ชำนาญการยกโบสถ์ครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนี่ครับให้ความอนุเคราะห์นะครับขอบคุณ